เพื่อนๆครับ รู้หรือไม่ครับว่าเจ้าคันเบรคมือต้องสูงประมาณไหนครับ และตามมาตรฐานนะครับต้องสูงเท่าไหร่ และอีกหลายคำถามเกี่ยวกับเจ้าเบรคมือรถคู่ใจของเรานะครับ วันนี้ผมสรุปมาให้แล้วนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปทุกคนผม
สวัสดีครับ
เอ็ม ฮอนด้า นะครับ กับช่อง เอ็ม ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อไปนะครับ รถทุกคันต้องมีเบรคมือถูกต้องไหมครับ <laughs> คันไหนไม่มีมั่งนะครับ ต้องมีครับผมเบรคมือก็คือระบบห้ามล้อหรือหยุดรถนะครับ หรือไม่ให้รถไหลนะครับชั่วขณะขณะเราจอดนั่นเองนะครับอ่ะนะครับ ปัจจุบันนะครับ เจ้าเบรคมือก็จะมีอยู่สองแบบนะ เป็นคันโยกแบบมือแบบเมนวลอย่างนี้นะครับแต่อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบสวิตช์กดไฟฟ้าครับ โอ้สะดวกสบายมากนะครับ สมัยนี้นะครับกลไกการทำงานทั้งแบบเมนวลและสวิตช์ไฟฟ้า อันนี้เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ถ้าเป็นกลไกทำงานเจ้าเมนวลนะครับ ก็จะมีคันเบรคมือ แล้วก็มีสายเบรคมือที่ต่อไปยังเบรกด้านหลังนะครับ ผมอ่านะครับเวลาเราดึงเบรคมือนะครับ กลไกเบรคมือสายเบรคมือก็ไปดึงเบรกให้ไปจับกับจานเบรกไม่ให้รถมันไหลแค่นั้นเองครับในส่วนของสวิตช์เบรคมือไฟฟ้าก็เหมือนกันครับ ก็เปลี่ยนจากคันโยกดึงแบบนี้ก็เป็นแค่สวิตช์ครับพอเราไปกดปุ๊บนะครับ ก็จะมีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับรออยู่ที่ตัวปั๊มเบรกด้านหลังเลยครับ ไม่มีสายเบรคมือแล้วนะครับเวลาเรากดปุ๊บปั๊มเบรกก็ไปบีบผ้าเบรกกับจานเบรกบึ๊บเข้าหากันรถมันก็ไม่ไหลไม่ขยับนั่นเองครับอ่านะครับกลไกการทำงานง่ายๆนะครับ แต่มีหลายๆคนสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเจ้าเบรคมือและเจอปัญหาหลายอย่างอยู่เหมือนกันจะเป็นยังไงเราเรามาดูคำถามที่พบกันบ่อยอ่าข้อวันนี้ก็คือเจ้าเบรคมือเนี่ยควรใช้ตอนไหนครับ
ข้อที่หนึ่งนี้นะครับ
<laughs> จริงๆนะครับก็ออกแบบมาให้เราใช้นะครับขณะที่เราจอดบนทางลาดชันลาดเอียงนะครับอ้าวดึงเบรคมือได้เลยครับ หรือเราจอดแป๊บเดียวจอดไม่นานนะครับ เช่นเราจอดติดไฟแดงนะครับ แตะเบรกอยู่นะครับ อยู่เกียร์ดีป้องกันรถไหลก็ดึงเบรคมือครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรคมือแบบเมนวลโยกอย่างนี้หรือสวิตช์ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ถ้าแป๊บเดียวและหรือเป็นที่ลาดเอียงเนี่ยใช้เบรคมือได้เลยนะครับ อันนั้นคือวัตถุประสงค์ที่เขาออกแบบเบรค
นะครับ มือมาให้
คำถามข้อที่สองก็คือถ้าเราจอดรถนานๆเป็นเวลานานเนี่ยเราจำเป็นต้องดึงเบรคมือหรือไม่นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ควรดึงเบรคมือนะ ในกรณีที่เราจอดรถที่บ้านอย่างเงี้ยต้องจอดไว้ค้างคืนนะครับ จอดที่ไหนก็ได้ถ้าจอดนานๆนะครับ ใส่เกียร์ P ก็พอแล้วครับอ่านะครับเกียร์ P ย่อมาจาก park park ก็คือจอดนั่นเองครับ ก็คือเกียร์จอดนะครับเวลาเราโยกคันเกียร์ไปเกียร์ P นะครับผมนะครับมันจะมีกลไกตัวหนึ่งที่อยู่ในระบบเกียร์เนี่ยมันไปล็อกฟันเฟืองไว้คลิกนะครับอ่ มันไปล็อกเฟืองเกียร์เลยนะครับฉะนั้นรถไม่ขยับแน่นอน แต่ต้องจอดในพื้นที่ราบเรียบนะ แต่ถ้าพื้นที่เอียงก็ควรดึงเบรคมือด้วยนะครับอ่ะแล้วกรณีที่หลายๆท่านเจอปัญหานะครับเวลาเราดึงเบรคมือแล้วจอดไว้ทั้งคืน เช้ามานะครับเบรคมือไม่ยอมปลดครับเราปลดลงแล้วนะครับ แต่เบรคมือไม่ยอมปลดนะครับ เวลาแตะคันเร่งนะครับ เข้าเกียร์ดีเดินหน้าเนี่ยรถไม่ไปครับบืดบืดนะครับเบรคมือมันค้างครับนั่นแหละครับอ่านะครับ เนื่องจากเราดึงเบรคมือไว้ทั้งคืนเนี่ยนะครับกลไกเนี่ยมันบีบกับจานเบรกตลอดเวลานะครับผ้าเบรกโดนความชื้นและอุณหภูมิต่างๆ มันขยายตัวครับเวลาเราปลดเบรคมือลงแล้วเนี่ยกลไกมันไม่ยอมปลดครับฉะนั้นหลายคนก็เลยเลือกแก้ไขโดยการออกคันเร่งหรือออกตัวแรงๆครับและจะมีเสียงดังด้านหลังปักนะครับกลไกหลุดครับก็ใช้งานได้ปกติ แต่ถ้ามันเกิดอย่างนี้บ่อยๆครับระบบเบรกจะเสียหายกลไกเบรคมือก็จะเสียหายได้นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าจอดไว้ที่บ้านเป็นเวลานานไม่ต้องดึงเบรคมือครับเข้าเกียร์ พี ก็พอแล้วนะครับป้องกันความเสียหายข้อที่สามนะครับที่เจอกันบ่อยว่าเจ้าเบรคมือเนี่ยตามมาตรฐานนะครับมันควรสูงเท่าไหร่ดีอ่านะครับน้ำมาตรฐานเวลาช่างเขาเช็คที่ศูนย์บริการเขาจะเช็คความสูงเบรคมือด้วยนะครับผมตามมาตรฐานก็อยู่ประมาณหกถึงสิบกิกนะครับหลายๆคนงงแล้วอะไรวะเอ็มหกถึงสิบกิกเป็นอะไรวะนะคือก็คือเวลาเราดึงเบรคมือถ้าเป็นคันเบรคมือนะครับมันจะมีเสียงกิ๊ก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 อย่างเงี้ยอ่านะครับให้เราดึงพอตึงมือนะครับแล้วค่อยๆดึงและนับจำนวนกิ๊กครับหนึ่ง
เราไปดูคำถามนะครับผม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างเงี้ยถ้ามันตึงมือแล้วอยู่ระหว่างหกถึงสิบกิ๊กถือว่าปกติครับเบรคมือใช้ได้อ่าถ้าเบรคมือมันต่ำเกินไปเราก็ปรับตั้งขึ้นมานะครับสูงเกินไปก็ปรับตั้งนะครับแต่ถ้าต่ำเกินไปเบรกอาจจะติดได้นั้นควรให้ช่างแก้ไขปรับตั้งให้อยู่ระหว่างหกถึงสิบกิ๊กถือว่าปกติครับอ่าเราไปดูคำถามข้อที่สี่นะครับว่าถ้าเราดึงแล้วเบรคมือมันสูงเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับจริงๆก็เกิดได้หลายอย่างนะครับแต่ส่วนมากก็จะเกิดจากผ้าเบรกหลังมันเริ่มหมดครับเริ่มสึกตามอายุการใช้งานเหมือนน้ำมันเบรกด้านหน้าครับถ้าน้ำมันเบรกมันลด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 เยอะๆหมายความว่าผ้าเบรกหน้าใกล้หมดครับแต่ถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยถ้า ถ้าเบรคมือมันสูงก็ลองไปเช็คผ้าเบรกหลังกันนะครับถ้าผ้าเบรกหลังมันใกล้หมดเบรคมือมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับอ่าเราก็ทำการแก้ไขเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับตรวจเช็คระบบเบรกแล้วมาทำการเช็คเบรคมืออีกครั้งครับว่าความสูงอยู่ในระดับมาตรฐานหรือไม่นะครับอันนี้ไม่ยากครับคำถามข้อที่ห้าคือวิธีการตรวจเช็คเบรคมือนะครับว่ามันยังใช้งานได้ปกติหรือไม่อันนี้ไม่ยากครับเพื่อนๆเข้ามาในรถนะครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้หรือสตาร์ทเครื่องก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็เลื่อนคันเกียร์มาตำแหน่ง
เราไปดูนะ
N ครับอ่าเสร็จแล้วดึงเบรคมือให้พอตึงมือครับแล้วเพื่อนๆลงไปนอกรถครับลองดันรถตัวเองดูครับอ่าถ้าดันแล้วเราดึงเบรคมือแล้วดันรถมันยังไหลไม่ได้นะครับหมายความเบรคมือใช้ไม่ได้ครับผม ควรตรวจเช็คนะครับแก้ไขปรับตั้งด่วนครับอ่าตรวจสอบด่วนนะครับผมนะครับกับอีกหนึ่งอย่างถ้าสมมุติเข้ามาในรถนะครับใส่เกียร์ N ดึงเบรคมือแล้วนะครับเราลงไปดันรถด้านหลังถ้าดันไม่ไปครับมันแข็งครับโอ้ดันไม่ไปรถไม่ไหลอันนี้ถือว่าปกติครับอ่า เช็คด้วยตัวเองได้ง่ายๆอันนี้จึงเป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ผมสรุปมาให้นะครับ
อ่ะเบื้องต้น
เกี่ยวกับวิธีการใช้งานเบรคมือและข้อสงสัยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนจะพูดคุยหรือสอบถามกันได้เลยนะครับ ด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับ กับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสุดท้าย ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ